สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอ้อพามาดูกิจกรรมที่จัดขึ้นสำหรับบุคลากรมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ ที่บางท่านอาจจะยังไม่เคยมาเข้าร่วมนะคะ เป็นการจัดวันเกิดให้ผู้ที่เกิดในเดือนนั้นๆมาเข้าร่วมกิจกรรมนะคะ นี่อ้อก็เคยมาเป็นครั้งแรกเลยค่ะ ในงานนะคะก็จะมีอาหารให้ทานด้วยนะคะ มีชุดพื้นเมืองอีสาน และก็ถ่ายภาพโพลารอยด์ฟรีค่ะ กิจกรรมภายในงานนะคะจะเป็นบายศรีสู่ขวัญนะคะ เป็นการจัดกิจกรรมที่อบอุ่นมากเลยค่ะ มีการตักบาตรดอกไม้นะคะ แต่ก็เข้ามาสู่ขวัญก่อนนะคะ แล้วก็เป็นการเป่าเค้กวันเกิดค่ะ ในเดือนนี้ก็เป็นเดือนตุลาคมนะคะ เป็นการมาครั้งแรกเลยนำบรรยากาศน่ารักน่ารักมาให้ทุกคนได้ดูค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นพิธีทางสงฆ์นะคะ ก็รับพรกันไปก่อนนะคะ แล้วก็จะมีการเวียนเทียนมงคลวันเกิดนะคะ ตักบาตรดอกไม้นะคะ พื้นที่นะคะก็จะเป็นอาคารพุทธศิลป์นะคะ ริมบึงสีฐานค่ะ นี่ก็จะเป็นการเวียนเทียนมงคลนะคะ แล้วก็ส่งท้ายด้วยการเต้ยนะคะ มีหมอลำด้วยนะคะทุกคน บรรยากาศที่มาร่วมในปีแรกน่ารักมากเลยค่ะ